Let's walk the road 歩き出すよ。
ลึกๆเนี่ยเราอยากเป็นมาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นความฝันที่เราไม่กล้าฝันว่ามันจะเป็นจริงด้วยซ้ำอะค่ะ ก็เลยบางคนน่ะชอบถามว่าต้องทำยังไงถึงจะเป็นได้อะไรเงี้ยไม่อะไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ move back ไปตอนนั้นอะสิ่งที่ไม่ทำก็คือไม่ก็แค่ทำในสิ่งที่เรามี passion ในทุกๆวันอะแล้ววันหนึ่งอะมันมีคนคนหนึ่งที่เขาเห็น passion ตรงนี้ ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยจะชอบฟังเป็นเพลงอนิซองเพลงการ์ตูนซะเยอะเพราะด้วยความที่หนึ่งเราติดการ์ตูนทุกครั้งที่เราจะดูการ์ตูนเนี่ยมันจะมีเพลงขึ้นมาก่อนแล้วพอฟังทุกครั้งก่อนดูการ์ตูนเหมือนเราก็เริ่มจำได้เริ่มร้องได้อะไรเป็น เพลงของดิจิมอนเพลงปีกรักจริงๆถ้าพูดไปถึงตอนเด็กๆเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองอยากจะเป็นนักร้องเลยค่ะมีแค่แบบเราชอบเพลงอนิเมะแล้วเราชอบร้องเพลงไม่ใช่ต่อหน้าคนอื่นด้วยนะคือชอบร้องคนเดียวถ้ารู้ว่าพ่อแม่มาแอบดูอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ๊ะไปอะไรเงี้ยอย่ามาฟังอะไรเงี้ยเราเขิน แต่ว่าที่มันเริ่มรู้สึกว่าอยากจะร้องเพลงอนิซองของตัวเองจริงๆเนี่ยมันเป็นหลังจากที่เราเปิดช่อง YouTube ไปแล้วเราเริ่มมีคนที่เขาแบบมาเจอเราแล้วเขาชอบในสิ่งที่เราฟังอะค่ะเอ้ยในสิ่งที่เราทำ ลึกๆเนี่ยเราอยากเป็นมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นความฝันที่เราไม่กล้าฝันว่ามันจะเป็นจริงด้วยซ้ำอะค่ะ ก็เลยบางคนน่ะชอบถามว่าต้องทำยังไงถึงจะเป็นได้อะไรเงี้ยไม่อะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่มา move back ไปตอนนั้นอะสิ่งที่ไม่ทำก็คือไม่ก็แค่ทำในสิ่งที่เรามี passion ในทุกๆวันอะแล้ววันหนึ่งอะมันมีคนคนหนึ่งที่เขาเห็น passion ตรงนี้ของเราซึ่งในกรณีมาคนคนนั้นก็คือเป็นโปรดิวเซอร์จากทาง Lantis แล้วเขาก็ส่งอีเมลมาหาเราบอกว่าเนี่ยสวัสดีครับเขาเจอวิดีโออันเนี้ยบน YouTube แล้วเขาคิดว่าเขาชอบเสียงเราอยากมา ทำกิจกรรมอะไรที่ญี่ปุ่นไหมอยากลองร้องเพลงอนิเมะไหมอะไรเงี้ย
Just a door leading to another world.
อุตสาหกรรมอนิซองที่ญี่ปุ่นมันแข่งขันสูงมากแล้วเราเป็นคนไทยที่ได้เข้ามา แน่นอนคนที่เก่งกว่าเรามีเยอะมาก เราต้องเหมือนแบบเหมือนต้องผลักดันตัวเองเยอะประมาณนึงเพื่อให้แบบว่าพยายาม หนึ่งคือชนะคนที่เป็นคู่แข่งของเราด้วยแล้วก็สองคือพอข้ามผ่านจากการ cover อะมาเป็น professional แล้วอะมันไม่ได้ร้องเพลง แล้วสนุกเหมือนเมื่อก่อนอะคือไม่ได้หมายความว่ามันไม่สนุกแล้วนะคะแต่ว่า ความรับผิดชอบเหมือนมันเพิ่มขึ้นอะเพราะว่าเราร้องเพลงอนิซองที่จะไปประกอบอนิเมะที่มีทีมงานเป็นร้อยเป็นพันคนอะอดหลับอดนอนเพื่อสร้างมันขึ้นมาให้มันได้ on air แล้วเพลงของเราอะจะถูกเปิดก่อนที่อนิเมะเรื่องนี้จะ on air มันไม่ใช่ว่าเราสนุกแล้วเราโอเคแล้วแต่ว่าเราต้องคิดเยอะขึ้นเวลาที่เราจะร้องเพลงเพลงหนึ่ง
生まれる前にめてきたんだ。
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนในทางที่ไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีแต่ว่าเราแค่แบบ เตรียมใจมาไม่ครบอะไรประมาณเนี้ยค่ะหลายๆอย่างมีอะไรที่เรามันเซอร์ไพรส์เราแล้วเรารู้สึกว่าเออเราต้องปรับตัวเยอะด้วยความคนญี่ปุ่นเป็นวัฒนธรรมการทำงานเขาคือเขาทำงานแบบจริงๆอะแล้วเขาใส่รายละเอียดใส่ความตั้งใจในทุกๆขั้นตอน ต้องมาเรียนรู้กับ system ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้อะตอนแรกเราสนุกแหละแต่พอเรามาปุ๊บมันมีเรื่องที่เราไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะแล้วทุกๆวันอะมีแต่เรื่องที่เราทำผิดพลาดอะเพราะว่าอันเนี้ยเขาปกติเขาทำกันอย่างนี้นะแต่เราไม่รู้อะ เราก็อ๋อโอเคอันนี้จำแล้วพรุ่งนี้เจออีกแล้วอ้าวอันนี้ก็ทำผิดอะอันนี้จำแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกๆวันทุกๆวันมันเหมือนเราต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ มันมีเป็นช่วงๆ แต่ว่ามันจะมีอยู่เหตุการณ์ใหญ่ๆอยู่สองสามเหตุการณ์ก็จะมีทั้งคนรอบข้างที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่เขาหวังดีกับเราแล้วก็ชอบมาเตือนเราอะไรเงี้ยแล้วบ่อยๆเข้าอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออหรือเราควรเลิกทำไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกลับมาได้เพราะคนรอบข้างที่เขารักและ support เราอะค่ะ เหมือนเวลาอย่างสมมติคอมเมนต์อย่างเงี้ยมี100คอมเมนต์น่ะ10คอมเมนต์ด่าเราอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะชอบไปโฟกัสอยู่กับไอ้10คอมเมนต์เนี่ย แต่ลืมไปว่าเอ้ยคนที่เขารักและ support เรามีเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจพวกคอมเมนต์ bad comment แหละ
光の向こう光の向こう側へ Cannot be
แต่ละคนเขาคงคิดไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ส่วนตัวมายแล้วเนี่ยมายรู้สึกว่าอนิเมะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็คือเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมามีจุดหักมุมมีตัวละครอะไรเงี้ยคือเราสามารถเรียนรู้จากตัวละครแล้วก็เรื่องราวในอนิเมะได้เหมือนกับเวลาที่เราดูหนังดูละครดูซีรีส์เหมือนกันอะไรเงี้ย อนิเมะบางเรื่องเด็กดูไม่ได้ด้วยซ้ำมันเยอะมากอะแล้วมันดูได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะต้องเป็นแค่เด็กอย่างเดียว
See my world.
ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันโซเชียลเน็ตเวิร์กของมายทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Instagram แล้วก็ TikTok ก็มีด้วยนะคะยังไงฝากด้วยค่ะ แล้วก็วันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ถึง 2 กรกฎาคมเราเจอกันนะคะ ที่งาน Cosplay Art Festival นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาหากันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันที่งานค่ะ